เราไม่ต้องกินเยอะกับเราอ้วน
แล้วตอนนี้พี่พายุอ้วนหรือผอมครับ
หอม
ใช่พี่พายุผอมมากป้าหวานตกใจเลยดูในคลิปแบบพายุอ้วนปักแต่ตัวจริงผอมมากเลย slender มาก
พี่ฟ้าอยากกินข้าว
เออแล้วอยากกินอะไรครับวันนี้พายุอยากกินอะไรครับ
อยากกินมะระโกนี
อยากกินมะระโกนี มะระโกนีเหรอ นี่พี่สายฟ้าได้แล้ว
อยากกินน้ำ
ยุอยากกินอะไรครับ
อยากกินน้ำน้ำอยู่ข้างๆ
เมื่อกี้พูดว่ามะระโกนีอีกแล้วเขาเรียกว่า มักกะโรนี
มักกะโรนี
ใช่ไม่ใช่มะระโกนีลูกผิดพี่สายฟ้าอยากกินอะไรครับ
มี มีมีมี มี
พี่สายฟ้ากินอะไรครับ
อยากกินมะละกอนี
อะไรนะ
มักกะโรนี
มักกะโรนีเดี๋ยวป้าเจี๊ยบทำให้ครับรอสักครู่เดียว
อันนี้อันนี้ลูกใคร
แต่แต่พี่พายุผอมลงแบบ
อันนี้ลูกใครอ่ะ
รูปป้าหวาน
ลูกป้าหวานกับใครอ่ะ
พีพีพี โปรโปร
ลูกป้าหวานกับใคร
โปรโปรโปร